ในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง เมืองอันเงียบสงบแห่งหนึ่งในเวอร์จิเนียตอนเหนือกลายเป็นจุดเกิดเหตุอาชญากรรมอันน่าเศร้าที่สร้างความตกตะลึงให้กับชุมชนเรื่องราวเกี่ยวกับอามีนาหญิงสาวชาวมุสลิมวัย ยี่สิบสี่ ปีที่เพิ่งแต่งงานเข้าไปในครอบครัวที่ร่ำรวยฟาฮามสามีของเธอมาจากครอบครัวที่ทรงอิทธิพลและเป็นที่เคารพนับถือนำโดยมิสเตอร์ฟาฮามผู้เป็นบิดาคาริมนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จชีวิตใหม่ ที่ดูเหมือนจะสดใสสำหรับอามีนากลับกลายเป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนและอันตรายอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดอามีนาเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีเติบโตในครอบครัวมุสลิมที่เรียบง่ายในเมืองริชมอนด์รัฐเวอร์จิเนียพ่อแม่ของเธอเลี้ยงดูเธอด้วยค่านิยมอันเข้มแข็งที่หยั่งรากลึกในศรัทธาวินัยและความเคารพในประเพณีเธอเป็นพี่คนโตในบรรดาพี่น้องสามคนและให้ความสำคัญกับบทบาทหน้าที่ในครอบครัวมาโดยตลอดหลังจากเรียนจบวิทยาลัยเธอกลับบ้านเพื่อช่วยดูแลครอบครัวระหว่างที่รอผู้ชายที่ใช่เข้ามาในชีวิตผ่านการแต่งงานแบบคลุมถุงชนซึ่งครอบครัวของเธอเชื่อว่าเป็นเส้นทางที่ถูกต้องและน่าเคารพฟาฮามวัย ยี่สิบเก้า ปีมาจากโลกที่แตกต่างครอบครัวของเขาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่นอกเมืองอาร์ลิงตันรัฐเวอร์จิเนียคุณพ่อของเขาคุณคาริม เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงและเป็นที่เคารพนับถือมีสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับชุมชนมุสลิมในท้องถิ่นครอบครัวนี้ไม่เพียงแต่มีชื่อเสียงในด้านความมั่งคั่งแต่ยังเป็นที่รู้จักในเรื่องการยึดมั่นในคุณค่าทางศาสนาและวัฒนธรรมอย่างเคร่งครัดอีกด้วยฟาเฮมเป็นลูกชายคนเดียวของพวกเขาและพ่อแม่ของเขามีความคาดหวังในตัวเขาไว้สูงการแต่งงานระหว่างอามีนาและฟาเฮมเกิดขึ้นผ่านความสัมพันธ์ในชุมชนครอบครัวของอามีนามองว่านี่เป็นพรอันประเสริฐลูกสาวของพวกเขาจะได้แต่งงานเข้าสู่ครอบครัวที่ร่ำรวยและเป็นที่เคารพนับถือ และเธอจะมีความมั่นคงตลอดชีวิตที่เหลืออามีนาแม้จะรู้สึกประหม่าแต่ก็ตกลงแต่งงานหลังจากได้พบกับฟาเฮมครั้งหนึ่งและพบว่าเขาสุภาพมีการศึกษาและให้เกียรติฟาเฮมก็ยอมรับข้อเสนอนี้เช่นกันโดยได้รับความเห็นชอบจากพ่อแม่ของเขาโดยเฉพาะพ่อของเขางานแต่งงานจัดขึ้นในห้องโถงใหญ่ที่เต็มไปด้วยแขกหลายร้อยคนและเป็นไปตามประเพณีทางศาสนาและวัฒนธรรมทุกประการนับเป็นการเฉลิมฉลองไม่เพียงแต่สำหรับคู่รักเท่านั้นแต่ยังเป็นการเฉลิมฉลองการรวมตัวของสองครอบครัวอีกด้วย หลังพิธีอามีนาได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของครอบครัวสามีซึ่งเป็นคฤหาสน์กว้างขวางที่นั่นเธออาศัยอยู่ไม่เพียงแต่กับฟาฮามเท่านั้นแต่ยังรวมถึงคุณคาริมพ่อสามีและแม่สามีซึ่งเธอเป็นคนเงียบขรึมและมักจะอยู่ในห้องของเธอเนื่องจากป่วยเรื้อรังในตอนแรกอามีนาพยายามปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่บ้านเรือนมีความเข้มงวดและมีกฎเกณฑ์เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวของภรรยาฟาเฮม ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานมักจะออกจากบ้านแต่เช้าตรู่และกลับดึกงานของเขาทำให้เขายุ่งและมีเวลาอยู่ด้วยกันจำกัด ในขณะเดียวกันอามีนาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บ้านคนเดียวทำอาหารทำความสะอาดและดูแลพ่อแม่สามี คารีมพ่อสามีของเธอให้ความสนใจในชีวิตของเธอมากเป็นพิเศษเขามักจะแวะมาเยี่ยมเยียนเธอนั่งคุยกับเธอระหว่างมื้ออาหารเมื่อฟาเฮมไม่อยู่และถามไถ่เรื่องราวต่างๆในแต่ละวันตอนแรกอามีนารู้สึกซาบซึ้งกับความสนใจนั้นเพราะคิดว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความเอาใจใส่และความเคารพเธอพยายามรักษาขอบเขตให้เหมาะสมแต่เส้นแบ่งระหว่างพ่อสามีกับพ่อของสามีก็เริ่มเลือนลางลงเรื่อยๆฟาเฮมแทบไม่พูดถึงพ่อของเขาเลยเขาเคารพพ่อมากแต่ยอมรับกับอามีนาว่าการเติบโตมากับพ่อเป็นเรื่องยากลำบากคุณคารีมเป็นคนชอบควบคุมเข้มงวดและไม่ค่อยเอาใจใครความสัมพันธ์ระหว่างฟาเฮมกับพ่อค่อนข้างห่างเหินแต่ก็สุภาพเขาให้ความสำคัญกับงานเป็นหลักและปล่อยให้เรื่องครอบครัวเป็นหน้าที่ของพ่อแม่หลายสัปดาห์ผ่านไปเป็นเดือนอามินาเริ่มรู้สึกอึดอัดมากขึ้น เรื่อยๆคุณคารีม เริ่มมีส่วนร่วมในกิจวัตรประจำวันของเธอมากขึ้นมักจะชวนเธอไปดื่มชาหรือทานอาหารกับเขาเมื่อฟาเฮมไม่อยู่เขาชมเธออยู่บ่อยๆบางครั้งก็ดูไม่เหมาะสมเธอพยายามปัดมันไปหวังว่ามันคงเป็นเพียงวิธีแสดงความใจดีของเขาแต่ลึกๆแล้วเธอก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เธอเคยเล่าถึงความรู้สึกไม่สบายใจให้ฟาฮามฟังอย่างแนบเนียนครั้งหนึ่งแต่เขาปัดตกไปโดยบอกว่า เขาก็เป็นแบบนั้นเขาชอบรู้สึกมีส่วนร่วมอย่าคิดมาก อามินาอยากจะเชื่อสามีเธอจึงเงียบไว้เธอเตือนตัวเองว่าเป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องเคารพผู้อาวุโสรักษาความสงบสุขในบ้านและหลีกเลี่ยงการสร้างความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชีวิตสมรสใหม่ของเธอเธอไม่รู้เลยว่าชีวิตแต่งงานที่เริ่มต้นจากชีวิตปกติธรรมดาในไม่ช้าก็จะกลายเป็นชีวิตที่มืดมนและไม่อาจหวนกลับได้เมื่ออามินาเริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตใหม่ เธอพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความคาดหวังของทุกคนเธอรักษากิจวัตรประจำวันในบ้านปฏิบัติหน้าที่ภรรยาและลูกสะใภ้ให้สำเร็จและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ครอบครัวสามีกำหนดไว้ภายนอกทุกอย่างดูสงบแต่ภายในใจเธอเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว และสับสนความเมตตาของนายคาริมพ่อตาของเธอเริ่มเปลี่ยนไปทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกจับตามองตัดสินและกระทั่งถูกควบคุมในตอนแรกพฤติกรรมของนายคาริมดูเหมือนเป็นเพียงผู้อาวุโสที่คอยปกป้อง เขามักจะถามถึงกิจวัตรประจำวันของเธอถามคำถามส่วนตัวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับฟาฮามและแม้กระทั่งแนะนำว่าเธอควรใส่เสื้อผ้าแบบไหนหรือควรประพฤติตัวอย่างไรเขาตีกรอบความคิดเห็นของเขาไว้เป็นคำแนะนำแต่กลับค่อยๆรุกล้ำความเป็นส่วนตัวมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่งเขาเคยบอกเธอว่าตอนนี้เธอเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้แล้วอามินา การเดินการพูดและการวางตัวของคุณสะท้อนถึงพวกเราทุกคนอย่าลืมเรื่องนี้เด็ดขาด บ่ายวันหนึ่งขณะที่ฟาฮามกำลังทำงานอยู่คุณคารีมขอให้อามีนาช่วยเขาในห้องทำงานเธอคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเอกสารภายในบ้านหรือธุระต่างๆแต่เมื่อเธอเข้าไปในห้องเธอสังเกตเห็นว่าเขาปิดประตูตามหลังเธอไปแล้วเขาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาและสงบบอกเธอว่าเธอดูงดงามเพียงใด ในชุดที่เรียบร้อยเขาชมเชยผิวพรรณและเส้นผมของเธอและบอกเธอว่าผู้ชายคนไหนก็ตามที่โชคดีได้เธอมาครอบครองอามินาชะงักเธอไม่รู้จะตอบอย่างไรนี่เป็นครั้งแรกที่คำพูดของเขาล้ำเส้นชัดเจน เธอก้มหน้าลงและตอบอย่างสุภาพว่าขอบคุณค่ะบาบาฉันจะกลับไปที่ครัวเดี๋ยวนี้แล้วเธอก็ออกจากห้องไปโดยไม่รอคำตอบของเขาคืนนั้นเธอเล่าให้ฟาเฮมฟังอีกครั้งโดยเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง พ่อของเธอพูดกับฉันในแบบที่บางครั้งทำให้ฉันอึดอัด เธอพูดว่าฟาเฮมดูเหนื่อยและฟุ้งซ่านอามินาเขาเป็นชายชรานะเขาไม่ได้หมายความอย่างนั้นเลยแค่เพิกเฉยอย่าสร้างดราม่าในบ้านโอเคไหม คำตอบของเขาทำให้เธอผิดหวังแต่เธอก็ปล่อยมันไป เธอยังคงเชื่อว่าการเคารพและเงียบเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เธอคิดว่าบางทีเธออาจจะคิดมากเกินไปหรืออ่อนไหวเกินไป อย่างไรก็ตามเรื่องราวกลับบานปลายขึ้นในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ต่อมาคุณคาริมยังคงหาเหตุผลมาอยู่ใกล้เธอเมื่อไม่มีใครอยู่บ้านเขาจะขอให้เธอนั่งด้วยเสิร์ฟชาและถามถึงชีวิตส่วนตัวของเธอกับฟาเฮมคำชมของเขากลายเป็นเรื่องส่วนตัวและตรงไปตรงมามากขึ้นอามีนาเริ่มหลีกเลี่ยงเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อยู่ในห้องของเธอหรือออกมาเฉพาะเมื่อจำเป็น แต่คุณคาริมสังเกตเห็นพฤติกรรมของเธอจึงเผชิญหน้ากับเธอ ตอนนี้คุณเมินผมแล้ว อามินาในเมื่อผมทำเพื่อคุณมาหมดแล้วทั้งบ้านหลังนี้ชีวิตนี้คุณคิดว่าทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่มีผม เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชากว่าเดิมอามินาตกใจมากบทสนทนาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกกักขัง เธอจึงตระหนักได้ว่าชายที่เธอเคยคิดว่าเป็นเพียงผู้อาวุโสที่เข้มงวดนั้นกลับแตกต่างออกไปคนที่ใช้อำนาจ และความเคารพเพื่อควบคุมและบงการหลายสัปดาห์ต่อมาอามินาก็พบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์เธอไม่ได้สนิทสนมกับฟาเฮมมาเป็นเวลานานแล้ว เนื่องจากเขาทำงานเป็นเวลานานและความสัมพันธ์ที่ห่างเหินกันมากขึ้นเรื่อยๆการตระหนักรู้ทำให้เธอหวาดกลัวเธอสับสนอับอายและตื่นตระหนกเมื่อเธอบอกฟาเฮมหวังว่าเขาจะสนับสนุนเธอเขาก็มองเธอด้วยความสงสัยหมายความว่ายังไงที่เธอท้องเขาถาม เราไม่ได้ท้องคือฉันแทบไม่ได้กลับบ้านมาเดือนหนึ่งแล้ว เธอแน่ใจเหรออามินาพยายามอธิบายว่าเธอไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอถึงกับแนะนำให้ไปพบแพทย์เพื่อความกระจ่างแต่ฟาเฮมปฏิเสธความไว้วางใจที่เขามีต่อเธอพังทลายลง และพฤติกรรมของเขาก็เปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืนเขาเลิกพูดกับเธอด้วยความเมตตาหลีกเลี่ยงเธอและใช้เวลาอยู่ห่างจากบ้านมากขึ้นข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปทั้งครอบครัวและชุมชนญาติบางคนกระซิบกันว่าอามินาไม่ซื่อสัตย์ คนอื่นๆบอกว่าเป็นไปไม่ได้เธอเงียบเกินไปและให้เกียรติผู้อื่น แต่ความตึงเครียดภายในบ้านก็ทนไม่ไหวขณะเดียวกันคุณคาริมยังคงทำหน้าตายต่อหน้าสาธารณชนแต่ยังคงแสดงความสนใจในตัวอามีนาหลังประตูที่ปิดสนิทวันหนึ่งท่ามกลางความตึงเครียดเขาเตือนเธอว่าถ้าเธอพูดอะไรกับใครจำไว้นะว่าจะไม่มีใครเชื่อเธอ เธอเป็นแค่เด็กสาวจากครอบครัวยากจนบ้านหลังนี้ฟังฉันไม่ใช่เธอ อามินาซึ่งตอนนี้ตั้งครรภ์อย่างเห็นได้ชัดรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างสิ้นเชิงเธอไม่มีใครให้หันไปหา สามีของเธอยังคงสงสัยในตัวเธอ พ่อสามีของเธอข่มขู่เธอและครอบครัวของเธอเอง ภูมิใจในคู่ครองที่พวกเขาจัดไว้ให้แต่ก็ยังเชื่อว่าเธอกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในครอบครัวที่ร่ำรวย สิ่งที่เริ่มต้นจากการแต่งงานในฝันกลับกลายเป็นฝันร้าย และอามินาก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเลวร้ายลงไปอีกแค่ไหน เมื่ออามินาตั้งครรภ์ระยะห่างทางอารมณ์ระหว่างเธอกับฟาเฮมก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันเขาเลิกถามถึงความเป็นอยู่ของเธอและไม่สนใจที่จะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับลูกน้อย ตอนกลางคืนเขามักจะนอนแยกห้องเมื่อพวกเขาเดินสวนกันน้ำเสียงของเขาเย็นชาและหลีกเลี่ยงการสบตาเห็นได้ชัดว่าความไว้วางใจระหว่างพวกเขาถูกทำลายลงอามินารู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในบ้านของเธอเองนอกบ้านสถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนักญาติญาติที่เคยต้อนรับเธอด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างก็เริ่มปฏิบัติกับเธอต่างออกไป รอยยิ้มของเธอถูกตอบรับด้วยความเงียบงันบทสนทนาหยุดลงเมื่อเธอเข้าไปในห้องผู้คนเริ่มมองที่ท้องของเธอก่อน จากนั้นก็มองที่ใบหน้าด้วยแววตาไม่พอใจบางคนแสดงความคิดเห็นเช่น เธอสบายเกินไปเร็วเกินไป หรือผู้หญิงบางคนลืมสถานะของตัวเองเมื่อแต่งงานกับคนรวย ข่าวซุบซิบนั้นแฝงในแต่ต่อเนื่องราวกับพายุเงียบที่ไม่เคยผ่านไปอามีนาพยายามปกป้องตัวเองด้วยความเงียบ เธอหวังว่าการคลอดลูกจะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ฟาเฮมจะได้เห็นความจริงและยอมรับเธออีกครั้ง แต่ความเครียดเริ่มกดทับร่างกายของเธอ เธอนอนไม่หลับอดอาหารและเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นมาด้วยความกลัวในอกกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปในขณะเดียวกัน พฤติกรรมของมิสเตอร์คาริมก็ดูคุกคามมากขึ้น เมื่อพวกเขาอยู่กันตามลำพังเขาจะพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยแต่แฝงไปด้วยความคุกคามอย่างเงียบๆ คุณต้องเลิกทำตัวเป็นเหยื่อได้แล้ว เขาพูดในบ่ายวันหนึ่งขณะที่เธอนั่งเงียบๆอยู่ในครัว เธอควรจะขอบคุณสำหรับชีวิตที่ฉันให้เธอ เธอคิดว่าจะมีใครแต่งงานกับผู้หญิงอย่างเธอแล้ว พาเธอมาอยู่ในบ้านหลังนี้อีกไหม อามินาตอบอย่างแผ่วเบาฉันไม่เคยขออะไรแบบนี้มาก่อน ฉันแค่อยากมีชีวิตแต่งงานที่สงบสุขคุณคาริมโน้มตัวเข้ามา น้ำเสียงหนักแน่นขึ้นความสงบสุขเกิดขึ้นเมื่อเธอเชื่อฟังไม่ใช่เมื่อเธอพูดมากเกินไป คำพูดของเขาทำให้เธอรู้สึกเย็นชา เป็นครั้งแรกที่เธอคิดที่จะจากไปเธอคิดถึงการโทรหาพ่อแม่กลับบ้านและเลี้ยงดูลูกให้ห่างจากบ้านหลังนี้แต่ความกลัวทำให้เธอหยุดไว้เธอนึกถึงอิทธิพลของมิสเตอร์คาริมอำนาจของเขาในชุมชนและคำเตือนของเขาไม่มีใครจะเชื่อเธอหรอก พวกเขาจะพูดว่าเธอแต่งเรื่องขึ้นมาเองทั้งนั้น เมื่ออามินาติดต่อแม่ของเธอในที่สุดผ่านโทรศัพท์รหัสแม่ของเธอกลับไม่เห็นสัญญาณใดๆเลย หนูโชคดีนะอามินาแม่ของเธอพูดว่า หนูแต่งงานกับครอบครัวที่ดีอดทนไว้ชีวิตแต่งงานทุกคู่ย่อมมีบททดสอบอามินาวางสายไปทั้งน้ำตา จุดแตกหักเกิดขึ้นเมื่ออามินาประสบเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ในช่วงตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนเธอเป็นลมในโถงทางเดินและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแพทย์ตรวจพบว่ามีภาวะเครียดสูงโลหิตจางและความดันโลหิตต่ำพวกเขาเตือนเธอว่าการปล่อยให้อารมณ์เช่นนี้ต่อไปอาจเป็นอันตรายต่อทั้งตัวเธอและลูกน้อยฟาเฮมได้รับแจ้งแต่ไม่ได้ไปเยี่ยมเธอที่โรงพยาบาลแต่คุณคาริมมาแทน เขานั่งอยู่ข้างเตียงในโรงพยาบาลของเธอและพูดเบาๆว่าเธอต้องกลับบ้านแล้วเลิกทำตัวเป็นเหยื่อไม่งั้นก็อามินาหันหน้าเข้าหากำแพงและไม่พูดอะไรเธออ่อนแอเกินกว่าจะเถียงแต่ภายในใจกลับมีบางอย่างเปลี่ยนไปเธอรู้ตัวว่าต้องการความช่วยเหลือหลังจากออกจากโรงพยาบาลเธอติดต่อที่ปรึกษาด้านสุขภาพสตรีในท้องถิ่น โดยใช้เบอร์ลับที่เธอซ่อนไว้ในหนังสือสวดมนต์ ที่ปรึกษารับฟังเรื่องราวของเธอและแนะนำอย่างอ่อนโยน ให้อามินาพิจารณาแจ้งความแต่อามินากลัวถ้าฉันแจ้งตำรวจฉันจะพังทลายเธอกล่าวครอบครัวของฉันจะตัดขาดฉันชื่อของฉันจะถูกลากลงไปในโคลนที่ปรึกษาเข้าใจแต่ก็สนับสนุนให้เธอบันทึกทุกอย่างไว้เผื่อไว้อามินาเริ่มเขียนบันทึกส่วนตัวอย่างลับๆบันทึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งคำขู่คำพูดความเย็นชาจากฟาเฮมและสภาพร่างกายของเธอที่บ้านสถานการณ์ยิ่งมืดมนลงเย็นวันหนึ่งฟาเฮมเผชิญหน้ากับเธอในห้องนอนน้ำเสียงของเขาเฉียบคม และตรงไปตรงมาบอกความจริงกับฉันมาเธออามินาใครคือพ่อของเด็กคนจากตลาดคนจากวิทยาลัยของเธออย่าโกหกฉันนะ อามินาตอบเสียงสั่นลูกของคุณข้าฉันไม่เคยมีอะไรกับใครอื่นเลยฟาเฮมปิดประตูดังปังและไม่กลับมาอีกในคืนนั้นไม่กี่วันต่อมาอามินาได้ยินบทสนทนาระหว่างคุณคาริมกับฟาเฮมผ่านประตูห้องทำงานที่เปิดอยู่เล็กน้อยหล่อนโกหกคุณคาริมกล่าวเธอมันน่าอับอายเธอกำลังทำลายชื่อเสียงของเราคุณต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่เรื่องนี้จะเปิดเผยต่อสาธารณะฟาเฮมตอบหมายความว่ายังไงคุณเป็นผู้ชายคุณคาริมตอบปกป้องเกียรติของครอบครัวนี้มือของอามินาสั่นขณะที่เธอปิดประตูเบาๆแล้วเดินจากไป เธอรู้ว่ามีเรื่องร้ายๆกำลังจะเกิดขึ้นเธอไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่เธอก็รู้สึกได้แม้จะกลัวแต่เธอก็ยังคงเขียนบันทึกต่อไปโดยซ่อนมันไว้ใต้ซับในลิ้นชักตู้เสื้อผ้าเธอเริ่มวางแผนที่จะออกจากบ้านหลังจากที่ลูกคลอดออกมา โดยหวังว่าจะหนีออกมาได้อย่างเงียบๆโดยไม่มีการเผชิญหน้าใดๆแต่เวลาไม่ได้เข้าข้างเธออีกต่อไปบรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปอาหารเงียบสงัดสายตาเย็นชาความตึงเครียดปกคลุมไปทั่วราวกับควันแม้แต่คนรับใช้ในบ้านก็ไม่กล้าพูดคุยกับเธอ ตอนนี้เธออยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยวและหวาดกลัวต่ออันตรายสิ่งที่เริ่มต้น จากความเข้าใจผิดกลับกลายเป็นอันตรายยิ่งกว่าเดิม และอามินาเริ่มตระหนักว่าการเอาชีวิตรอดอาจต้องการมากกว่าความเงียบ คืนหนึ่งประมาณสองสัปดาห์ก่อนถึงกำหนดคลอดอามินา นั่งอยู่คนเดียว ในห้องรับรองแขกของบ้านเธอย้ายไปอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆโดยอ้างว่าต้องการพักผ่อนและความเป็นส่วนตัวมากกว่านี้แต่ความจริงแล้ว เธอไม่รู้สึกปลอดภัยในห้องนอนที่เคยใช้ร่วมกับฟาเฮมอีกต่อไปเธอเก็บกระเป๋าไว้ใต้เตียงและซ่อนสมุดบันทึกไว้ในลิ้นชักเตรียมพร้อมออกเดินทางได้ทันที แผนเดียวของเธอคือการหนีอย่างเงียบๆหลังคลอดลูกเธอได้ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับศูนย์พักพิงสตรีในเมืองใกล้เคียงด้วย คืนนั้นรู้สึกหนาวกว่าปกติบ้านเงียบผิดปกติ และมีบางอย่างในอากาศทำให้อามินารู้สึกไม่สบายใจเธอล็อกประตูปิดม่านแล้ว นั่งลงบนเตียงโดยวางมือบนท้อง ลูกน้อยขยับตัวเบาๆอยู่ในท้องของเธอเธอกระซิบว่าเราจะไม่เป็นไร แค่อีกนิดหน่อยประมาณเที่ยงคืนเธอได้ยินเสียงเคาะประตู เสียงนั้นดังและหนักแน่นอามินาเปิดประตูฟาเฮมพูดจากข้างนอก เธอยืนนิ่งหัวใจของเธอเริ่มเต้นแรง เสียงของเขาฟังดูไม่ปกติ มันต่ำราบเรียบและไร้อารมณ์เธอตอบผ่านประตูฉันกำลังจะนอนให้ฉันพักเถอะฉัน ต้องคุยกับคุณเดี๋ยวนี้ เขาพูดอามินาลังเลก่อนจะไขกุญแจประตูได้ครึ่งทางปล่อยให้แม่กุญแจโซ่ยังคงอยู่ฟาเฮมยืนอยู่ตรงนั้นดวงตาเย็นชาและอ่านไม่ออกเขามองเธอครู่หนึ่งก่อนจะพูดฉันรู้ทุกอย่างเขาพูด มือของอามินาสั่นเทารู้อะไรไหม เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ฉันรู้ว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกฉันคุณโกหกฉันคุณนำความอับอายมาสู่บ้านหลังนี้ไม่จริงหรอกเธอกระซิบฉันบอกความจริงกับคุณมาตั้งแต่ต้นแล้วสีหน้าของฟาเฮมไม่เปลี่ยนไปฉันเจอสมุดบันทึกของคุณแล้ว อามินาหายใจติดขัดในอกเธอตรวจสอบลิ้นชักเมื่อเช้านี้มันถูกปิดไว้เธอมั่นใจว่าเธอซ่อนมันไว้อย่างดีแต่ตอนนี้ไม่มีประโยชน์ที่จะปฏิเสธมันแล้วคุณเขียนทุกอย่างเองเขากล่าวต่อสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับพ่อของฉันเกี่ยวกับฉันเกี่ยวกับครอบครัวของเราคุณคิดว่าคุณจะทำลายบ้านหลังนี้ด้วยคำพูดของคุณได้งั้นหรือเธอไม่ได้ตอบ ด้านหลังเขาทางเดินมืดมิดทันใดนั้นก็มีร่างอีกร่างหนึ่งปรากฏขึ้นคุณคารีมก้าวออกมาจากเงามืดสีหน้าสงบนิ่งและควบคุมตัวเองได้คุณทำให้เรื่องนี้ยากลำบากมากอามินาเขากล่าว เราให้ชีวิตที่ดีแก่คุณและคุณตอบแทนเราด้วยการทรยศความกลัวของอามินาทวีความรุนแรงขึ้น เธอรู้ตัวว่าไม่ได้แค่ต่อสู้เพื่อชื่อหรือลูกอีกต่อไปแล้ว เธอกำลังตกอยู่ในอันตรายอันตรายจริงๆฟาเฮมผลักประตูเปิดออกอย่างแรงจนกุญแจโซ่หลุดอามีนาถอยหนีเมื่อเขาเข้ามาในห้องตามมาด้วยมิสเตอร์คารีมเธอพยายามวิ่งไปทางหน้าต่างแต่ฟาเฮมขวางทางไว้ อย่าทำแบบนี้สิเธอวิงวอน ได้รวบรวมหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากห้องนอนที่พบศพของอามีนาซึ่งรวมถึงร่องรอยการต่อสู้เฟอร์นิเจอร์ชำรุดเลือดบนผ้าปูที่นอนและรอยขีดข่วนบนพื้นผลการชันสูตรพลิกศพยืนยันว่าอาการบาดเจ็บของเธอไม่ได้เกิดจากเหตุฉุกเฉินทางการแพทย์แต่เกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายซ้ำแล้วซ้ำเล่าทารกในครรภ์ยังเสียชีวิตจากภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวข้องกับการบาดเจ็บอีกด้วย ฟาฮีมและนายคารีมถูกจับกุมและตั้งข้อหาทันทีฟาฮีมถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม โดยเจตนาความรุนแรงในครอบครัวและฆ่าทารกส่วนนายคาริมถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการฆาตกรรมขัดขวางกระบวนการยุติธรรมและทำร้ายร่างกายทางอารมณ์การจับกุมทั้งสองคนสร้างความตกตะลึงให้กับชุมชนท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่ผู้ที่เคยชื่นชมชื่อเสียงทางสังคมและศาสนาของครอบครัวนี้ การพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นหกเดือนหลังจากนั้นและกินเวลานานหลายสัปดาห์จัดขึ้นที่ศาลเคาน์ตีแฟร์แฟก โดยมีพยานหลายสิบคนถูกเรียกตัวมาให้การรวมถึงเจ้าหน้าที่ในครัวเรือนบุคลากรทางการแพทย์และสมาชิกในครอบครัวของอามินาหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่นำเสนอคือบันทึกที่เขียนด้วยลายมือของอามินาศาลได้ฟังบันทึกที่เธอบรรยายถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนาย คาริมความกลัวต่อความปลอดภัยของเธอและความสัมพันธ์ที่เสื่อมถอยลงของเธอกับฟาเฮมแต่ละภาพล้วนวาดภาพอารมณ์ความรู้สึกที่ต่อเนื่องกันของผู้หญิงคนหนึ่งที่ติดอยู่ในบ้านที่ค่อยๆหันหลังให้กับเธอพยาบาลผู้ยื่นรายงานการล่วงละเมิดเบื้องต้นก็ให้การเป็นพยานเช่นกันเธออธิบายว่าเธอเห็นสัญญาณของความทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจระหว่างการมาตรวจครรภ์ครั้งสุดท้ายของอามีนารวมถึงรอยฟกช้ำที่แขนและการขาดการสนับสนุนจากสามี เธอบอกว่ารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเข้าแทรกแซงโดยตรงถึงกระนั้นรายงานของเธอก็ยังช่วยเปิดคดีเมื่อตำรวจต้องการเบาะแสเพิ่มเติมทีมทนายฝ่ายจำเลยของฟาเฮมแย้งว่าเขากระทำการด้วยความทุกข์ทางอารมณ์และเชื่อว่าเขาถูกทรยศพวกเขาอ้างว่าเขาไม่มีเจตนาฆ่าและเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้า ในทางกลับกันคารีมปฏิเสธความเกี่ยวข้องใดๆ และระบุว่าอามีนากูเรื่องทั้งหมดขึ้นในบันทึกเขาบอกกับศาลว่า เธอมีปัญหาสุขภาพจิตลูกชายของฉันเป็นเหยื่อในคดีนี้ไม่ใช่เธอแต่อัยการกลับนำเสนอเรื่องราวที่แตกต่างออกไปพวกเขาแสดงให้เห็นว่าคุณคารีมใช้อำนาจหน้าที่ของเขาเพื่อบงการและข่มขู่อามีนาอย่างไร พวกเขาชี้ให้เห็นถึงรูปแบบของการแยกตัวการข่มขู่ด้วยวาจาและการปฏิเสธของเขาที่จะอนุญาต ให้อามีนาออกจากบ้านพวกเขาอธิบายว่าฟาฮีมเป็นชายที่ถูกเลี้ยงดูมาภายใต้การควบคุมของพ่อที่ชอบสั่งการและถูกหล่อหลอมให้เป็นคนที่ไม่สามารถแยกแยะความถูกผิดออกจากกันได้อีกต่อไปคณะลูกขุนใช้เวลาปรึกษาหารือกันสองวันเต็มก่อนที่จะมีคำตัดสิน ฟาฮีมถูกตัดสินว่ามีความผิดทุกกระทงเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์พักโทษผู้พิพากษาอธิบายว่าการกระทำของเขานั้นเย็นชารอบคอบและขับเคลื่อนด้วยความภาคภูมิใจมากกว่าความจริงนายคาริมถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานสมรู้ร่วมคิดและล่วงละเมิดทางเพศเขาถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปีในข้อหาใช้อารมณ์คุกคามและพยายามปกปิดความผิด ผู้พิพากษาเรียกเขาว่าเป็นชายผู้ซึ่งใช้ประเพณีเป็นหน้ากากเพื่อปกปิดการใช้อำนาจ ในทางมิชอบระหว่างการพิพากษาพ่อแม่ของอามีนาได้ให้การต่อศาลพ่อของเธอกล่าวว่า เราส่งลูกสาวของเราไปยังบ้านที่เราเชื่อว่าจะปกป้องเธอแต่กลับถูกปฏิบัติราวกับเป็นนักโทษ เราจะไม่มีวันลืมเธอ และเราจะไม่หยุดเล่าเรื่องราวของเธอ ศาลยังสั่งให้กองมรดกของตระกูลคารีมจ่ายเงินชดเชยให้กับญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ของอามีนาอีกด้วย ผู้พิพากษาระบุว่าแม้เงินทองจะไม่สามารถทดแทนสิ่งที่สูญเสียไปได้แต่เงินทองจะสนับสนุนความพยายามในการสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวในชุมชน ผู้อพยพ และชุมชนทางศาสนา หลังจากคำตัดสินองค์กรท้องถิ่นหลายแห่งได้เริ่มโครงการรณรงค์สาธารณะที่มุ่งเน้นความปลอดภัยของผู้หญิงการสนับสนุนด้านสุขภาพจิต และการเข้าถึงกฎหมายสำหรับผู้หญิงที่แต่งงานแบบแยกกันอยู่ เรื่องราวของอามินากลายเป็นจุดเปลี่ยนในมุมมองของการล่วงละเมิดในครอบครัวแบบดั้งเดิมบางครอบครัวไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไปแต่กลายเป็นประเด็นสาธารณะที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนศาลได้ให้ความยุติธรรมแก่เธอแล้วแต่บาดแผลทางใจที่หลงเหลืออยู่นั้น ต้องใช้เวลาเยียวยานานกว่านั้นมากคดีอันน่าเศร้าของอามินาส่งผลกระทบอย่างรุนแรงไม่เพียงแต่ต่อครอบครัวของเธอเท่านั้นแต่ยังรวมถึงชุมชนโดยรวมด้วย เรื่องราวของเธอกลายเป็นตัวอย่างอันทรงพลังที่แสดงให้เห็นว่าการล่วงละเมิดสามารถซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังขนบธรรมเนียมชื่อเสียงและความเงียบงันได้อย่างไรหลายคนที่เคยชื่นชมความสำเร็จและภาพลักษณ์ทางศาสนาของครอบครัวคารีมถูกบังคับให้ต้องทบทวนว่าภาพลักษณ์ภายนอกสามารถปกปิดความโหดร้ายภายในได้อย่างง่ายดายเพียงใดสำหรับพ่อแม่ของอามีนาการสูญเสียครั้งนี้เป็นมากกว่าแค่การตายของลูกสาว มันคือความตระหนักที่เจ็บปวดว่าพวกเขาได้นำพาเธอไปสู่อันตราย โดยไม่รู้ตัวพวกเขาเชื่อว่าพวกเขากำลังมอบอนาคตที่ดีกว่าให้กับเธอด้วยการแต่งงานเข้ากับครอบครัวที่ร่ำรวยและเป็นที่เคารพนับถือแต่กลับส่งเธอไปยังบ้านที่เสียงของเธอถูกปิดปากความจริงของเธอถูกปฏิเสธ และในที่สุดชีวิตของเธอถูกพรากไป แม้จะเจ็บปวดแต่พวกเธอกลับเลือกที่จะเปิดเผยเรื่องราวนี้ต่อสาธารณะพวกเขาเริ่มเข้าร่วมการประชุมชุมชนร่วมมือกับศูนย์พักพิงสตรีในท้องถิ่น และกระตุ้นให้ผู้ปกครองคนอื่นๆตั้งใจฟังลูกสาวไม่ใช่แค่คำพูดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงอารมณ์และความกลัวของพวกเธอด้วยบันทึกประจำวันของอามินาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นช่องทางเดียว ในการปลดปล่อยอารมณ์ของเธอต่อมาได้รับการเผยแพร่โดยไม่ระบุชื่อในโครงการให้ความรู้เกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัวและการทารุณกรรมทางอารมณ์ หญิงสาวหลายคนที่อ่านเรื่องราวของเธอต่างบอกว่าพวกเธอเห็นตัวเองในเรื่องราวของเธอรู้สึกโดดเดี่ยวถูกตัดสินหรือถูกเพิกเฉย ทั้งในครอบครัวและชีวิตสมรสประสบการณ์ของเธอทำให้พวกเธอกล้าที่จะพูดขอความช่วยเหลือหรือช่วยเหลือผู้อื่น ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันกลุ่มองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหลายแห่งในภูมิภาคนี้ใช้กรณีศึกษานี้เพื่อผลักดันให้มีการคุ้มครองที่ดีขึ้นสำหรับผู้หญิงในครอบครัวที่มีแนวคิดอนุรักษ์นิยมหรือครอบครัวที่โดดเดี่ยว ซึ่งรวมถึงบริการสุขภาพจิตที่เป็นความลับโครงการช่วยเหลือทางกฎหมายและทางเลือกที่พักที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงที่กำลังเผชิญกับการถูกทำร้ายทางอารมณ์หรือทางร่างกายองค์กรหนึ่งถึงกับตั้งชื่อศูนย์ทรัพยากรสตรีตามชื่อของอามีนา โดยหวังว่าความทรงจำของเธอจะเป็นเครื่องเตือนใจว่าความเงียบไม่ควรเป็นทางเลือกเดียว ผู้นำศาสนาก็เริ่มทบทวนวิธีการจัดการกับกรณีการล่วงละเมิด ในชุมชนของตนเช่นการมัสยิดบางแห่งได้จัดการประชุมพิเศษ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของความยุติธรรมความเมตตา และการตระหนักถึงสัญญาณของการควบคุม หรือการใช้อำนาจในทางมิชอบในครอบครัวการยอมรับที่เพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆว่าการให้เกียรติวัฒนธรรม และศรัทธาไม่ควรแลกมาด้วย การเพิกเฉยต่อความทุกข์ทรมาน หรือการปกปิดความผิด ในบันทึกของศาลคดีของอามินาถูกปิดฉากลงด้วยคำว่าฆาตกรรมแต่ในใจของใครหลายคนมันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักที่ปราศจากความเคารพนั้น ไม่ใช่ความรักเลยครอบครัวที่ปราศจากความปลอดภัย ก็ไม่ใช่ครอบครัวและไม่ควรปล่อยให้ผู้หญิงคนใด ต้องอยู่เพียงลำพัง ด้วยความกลัวขณะที่คนรอบข้างมองไปทางอื่น เรื่องราวของอามินานั้นเจ็บปวดแต่ก็กลายเป็นประกายไฟเป็นเครื่องเตือนใจว่าเบื้อง หลังรอยยิ้มอันเงียบงันทุกครั้งอาจแฝงไปด้วยเสียงร้องขอความช่วยเหลือซ่อนอยู่ และในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมแม้แต่เสียงเงียบงันเพียงเสียงเดียวหากได้รับการรับฟังก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ชื่อของเธอยังดำรงอยู่ไม่ใช่แค่ในฐานะเหยื่อแต่เป็นเครื่องเตือนใจความเงียบไม่ได้ปกป้องใครความจริงต้อง ถูกเปิดเผยและความยุติธรรมต้อง